สวัสดีครับผมJOETHzครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนทุกคนทำฟาร์มเบอร์รี่แบบอัตโนมัติกันนะส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JOETHz ด้วยและกันนะครับแล้วก็ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะให้เจ้าจิ้งจอกน้อยตัวนี้แหละเป็นคนดูแลฟาร์มบลูเบอร์รี่ของเราด้วยนะครับนี่เลยแล้วก็ขังน้องจิ้งจอกไว้ก่อนนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเตรียมพื้นที่ก่อนนะครับแนะนำให้หาพื้นที่ที่มันว่างประมาณสัก7บล็อกนี่แหละนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เจาะเลยนะครับนี่อยากได้ฝั่งไหนก็จัดไปนะครับนี่เลยแล้วก็เจาะไปนะ1 2 3 4 5 6 7แบบนี้เลย และความยาวก็จะเป็น7บล็อกนะครับส่วนความลึกนะก็คือ3บล็อกนะครับแล้วก็เจาะลงไปอีก2บล็อกนะก็จะกลายเป็น3บล็อกนั่นเองครับนี่ก็จะเป็น7คูณ3นั่นเองครับนี่ความลึก3บล็อกเนาะนี่เลยครับ และขั้นตอนต่อไปแล้วก็หาจุดกึ่งกลางของบล็อกตรงกลางนะครับแล้วก็เจาะมาประมาณสัก2บล็อกแบบนี้เลยนี่ขุดลงไปเหมือนกันนะครับและความลึกก็อยู่ที่3บล็อกนั่นเองครับและขั้นตอนต่อไปนี่สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็หาหีบกล่องนะหีบกล่องของเรานะครับใช้หีบกับดักหรือหีบธรรมดาก็ได้นะครับวางลงไปนะฝั่งนี้เลยและขั้นตอนต่อไปแล้วก็ต้องหาท่อส่งด้วยนะครับและการวางท่อส่งนะเราต้องกดชิปด้วยนะครับกดชิปก็คือนั่งลงนะกดชิปแล้วก็คลิกขวาใส่กล่องลงไปนะครับแล้วก็ขยับมานิดนึงแล้วก็กดชิปเหมือนเดิมนะแล้วก็กดคลิกขวาลงไปนะครับก็คือเราจะให้ท่อส่งตรงนี้นะครับส่งของไปยังหีบตรงนั้นนั่นเองนะครับและขั้นตอนต่อไปเราต้องใช้หินนะนี่เลยใช้หินในการวางนะครับก็วางแบบนี้เลยนี่วางรอบๆกับท่อส่งเลยนะครับเราก็จะได้พื้นที่เป็นหินนั่นเองครับและขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้รางขับเคลื่อนเลยนี่ใช้รางขับเคลื่อนนะครับและตรงกลางนี้จะวางยากนิดนึงนะครับแนะนำให้เรากดไปที่ตรงนี้นะนี่ใกล้ๆกับมุมนี้เลยนี่เราก็จะสามารถที่จะวางทาบได้นั่นเองครับนี่วางข้ามมาได้เนาะและขั้นตอนต่อไปครับให้เราเจาะตรงนี้เลยนี่เจาะตรงนี้1ทีนะครับแล้วก็วาง redstone เลยนะครับและรางตรงนี้มันก็จะสามารถที่จะใช้งานได้นั่นเองครับและขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้รถรางวางเลยนะนี่วางแบบนี้และเราต้องขยับมันด้วยนะครับแบบนี้นะนี่มันถึงจะขยับให้เราแบบนี้เลยนะครับและทีนี้ไอ้รางส่งตัวนี้นะครับมันก็จะทำงานอยู่ตรงนี้แหละนะครับตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับและขั้นตอนต่อไปแล้วก็หาดิน puzzle ตัวนี้นะครับหรือว่าดินเพาะปลูกเนาะแล้วก็เอามาวางทับตรงนี้ได้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนี่ทับลงไปนะครับเป็นแถวยาวแบบนี้เลยและมันก็จะมีช่องโหว่อยู่ตรงนี้ใช่ปะให้เราวางดินนะทับลงไปเลยนะครับ1 2แบบนี้เลยและตรงนี้ที่มันว่างๆอยู่นะครับแนะนำให้เราหาอะไรมาปิดนะครับเพื่อความสวยงามนะครับก็แนะนำให้เป็นประตูดักไม้สนนะแบบนี้เลยนี่เราก็จะสามารถที่จะเปิดแล้วก็กดไปที่หีบของเราได้ด้านล่างนั่นเองครับมันก็จะได้เป็นสถานที่โล่งๆแบบนี้นะครับนี่เผื่อเราวิ่งมาอาจจะทำให้เราไม่ตกนะครับหรือว่าพวกสัตว์ป่าอะไรต่างๆนะครับเดินมามันอาจจะตกลงไปนะครับแล้วก็หาอะไรปิดไว้ด้วยนะครับและขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มทำฟาร์มบลูเบอร์รี่ของเราเลยนะครับก็แนะนำให้หากระจกมานะครับก็คือเราจะ วางกระจกล้อมรอบแบบนี้เลยนะครับวางให้ล้อมรอบกับฟาร์มของเรานี่แหละนะครับแบบนี้เลยนี่แล้วก็วางให้หมดเลยนะครับนี่ทั้งสองฝั่งเลยอย่าให้มีช่องว่างอะไรทั้งนั้นนะครับนี่เลยและเราก็ต้องวางให้เป็น2ชั้นด้วยนะครับแบบนี้เลยนี่วาง2ชั้นเพื่อความสวยงามนั่นเองครับให้เราวางกระจกไว้ประมาณนี้นะครับและให้ว่างไว้สักบล็อกหนึ่งตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาปิดมันนะและขั้นตอนต่อไปครับเราก็ไปหาพนักงานมา1คนนะครับก็คือนี่เลยเจ้าจิ้งจอกน้อยนี่ก่อนที่จะให้จิ้งจอกน้อยเข้าไปอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ให้บลูเบอร์รี่ทานก่อนนะสักอันหนึ่งนะครับนี่เลยครับแล้วก็พาน้องจิ้งจอกตามเรามาเลยนะครับแล้วก็กระโดดเข้าไปนี่เลยครับ น้องจิ้งจอกนะครับถ้าเข้ามาในนี้แล้วนะครับแนะนำให้เราปิดกระจกตรงนี้ไว้นะครับถ้าไม่อย่างนั้นน้องจิ้งจอกจะกระโดดหนีไปนั่นเองครับแล้วก็ค่อยปล่อยสายจูงแบบนี้นะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็ปลูกต้นบลูเบอร์รี่ได้เลยนี่ปลูกไว้เลยนะครับและน้องจิ้งจอกจะไม่ตายนะครับเพราะว่ามีบลูเบอร์รี่กินตลอดทั้งปีนั่นเองครับแบบนี้เลยและเราไม่ต้องปิดด้านบนตรงนี้นะครับถ้าเราปิดด้านบนตรงนี้น้องจิ้งจอกจะไม่มีอากาศหายใจนั่นเองครับนี่แล้วก็ต้องดูแลน้องจิ้งจอกสุดความสามารถเองครับและขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็รอให้ต้นบลูเบอร์รี่นี้มันโตนั่นเองครับและในระหว่างที่เรารอให้ต้นบลูเบอร์รี่นี้โตนะเพื่อที่จะเก็บผลผลิตนะเราก็มาตกแต่งฟาร์มของเราก่อนนั่นเองครับนี่ฟาร์มบลูเบอร์รี่สุดสวยของเรานะครับแล้วก็แต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับนี่ใครชอบไปไหนก็สามารถที่จะแต่งได้หมดเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะ แต่งประมาณนี้เลยนี่เขากำลังฮิตกันนะครับช่วงนี้จะเป็นแนวแบบ modern นิดนึงนะครับก็ใช้อิฐหินนี่แหละนะครับนี่เลยแล้วก็วางลงไปนี่วางลงไปแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งนะครับจะได้สวยๆนะส่วนฝั่งนี้นะครับเราก็วางแบบนี้นี่ก็คือให้มันหันลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นหินที่เอาไว้ใช้เป็นขั้นบันไดนั่นเองครับนี่แล้วก็มาวางสลับหน้าลงไปแบบนี้นะครับนี่สลับทางลงไปนะมันก็จะดูสวยงามยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนี่ทำทั้งสองฝั่งนะครับตอนนี้เริ่มโตแล้วนะครับต้นบลูเบอร์รี่ของเรานี่เราก็ทำแบบนี้เลยนี่ฝั่งนี้ด้วยฝั่งหน้าฝั่งหลังนะครับถ้ามันไม่ตรงแล้วก็ตีออกก่อนนะนี่ตีออกแล้วก็วางลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่งโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่มันยังไม่สวยนะครับถ้าตอนดึกนี้น้องจิ้งจอกอาจจะกลัวได้นะครับนี่เลยแล้วก็เพิ่มแสงไฟขึ้นไปนิดนึงนะครับนี่เพิ่มโคมไฟเข้าไป นี่ครับโอเค แต่ว่าผมอยากจะให้มีทั้งสองฝั่งนะเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับทำอีกฝั่งนึงแล้วกัน นี่ทำฝั่งนี้ด้วยเพื่อความสวยงามเองครับเผื่อเราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะได้เห็นด้วยนะครับนี่เลยและเราก็จะได้ฟาร์มบลูเบอร์รี่อัตโนมัติมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ให้ผลผลิตของเราโตแค่นั้นแหละนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บนะครับและในระหว่างรอนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาชมรอบๆก่อนแล้วกันนะครับนี่ว่าสวยมากแค่ไหนนะครับอันนี้แนะนำให้เปิดโล่งๆไว้นะครับเราก็จะได้ดูแบบสบายตานะครับและน้องจิ้งจอกด้านในก็จะได้รู้สึกสบายๆนั่นเองครับนี่สวยงามนะเดี๋ยวเราดูแบบเต็มๆกันก่อนแล้วกันนะครับนี่เลยนี่อันนี้ด้านหน้านะครับแบบนี้เลย นี่และถ้าเราจะเก็บผลผลิตก็คือเก็บจากตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ผลผลิตของเรายังไม่โตเต็มที่นะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บอีกทีหนึ่งนะถ้าฝั่งนี้ยังไม่สวยเราก็เติมแต่งเข้าไปได้นะครับแบบนี้เลยพอเราเดินมามันก็จะดูสวยงามเองครับแบบนี้เลยนี่ในระหว่างรอนะตอนนี้ รอให้ต้นบลูเบอร์รี่ของเราโตก่อนสักพักหนึ่งนะโอเคและทีนี้เดี๋ยวเรารอให้ต้นบลูเบอร์รี่โตและเดี๋ยวเรามาลองเก็บผลผลิตของเราดูนะครับว่าเราจะได้รับผลผลิตแบบอัตโนมัติหรือเปล่านะครับและในที่สุดผลผลิตของเราก็เติบโตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยก็จะมีต้นบลูเบอร์รี่ให้เราเก็บแบบอัตโนมัติเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คผลผลิตของเราหน่อยแล้วกันนะครับว่าได้เยอะหรือเปล่านะครับเลยสังเกตดูเมื่อกี้แวบๆนะครับก็คือน้องจิ้งจอกของเรานี่แหละนะครับเป็นคนเก็บผลผลิตให้นะครับนี่เลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่แล้วโอ้โห58เลยนะครับโอ้โหแบบว่ารวยเละกันเลยทีเดียวเชียวนะครับไม่ใช่สิก็คือมีผลไม้กินตลอดเลยก็ว่าได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะครับว่าจะมีเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูนะว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับนี่เลยนี่ไง เฮ้ยน้องจิ้งจอกเก็บแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะมาหรือเปล่านี่ไงครับโอ้โหมาจริงด้วยนะครับนี่แล้วก็สามารถที่จะเก็บได้แบบเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมปิดประตูตรงนี้ด้วยนะครับโอเคครับนี่ก็จะเป็นการทำฟาร์มบลูเบอร์รี่แบบอัตโนมัตินะก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับและสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHZ ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Minecraft ก็เม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนเลยนะครับถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผมและก่อนจะจากไปเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงแล้วกันนะครับและถ้าสมมุติว่าเราปิดด้านบนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ <laughs> ถ้าเราปิดด้านบนตรงนี้ให้ไม่มีอากาศอยู่ด้านในนะครับน้องจิ้งจอกของเราก็จะไม่ทำงานนั่นเองครับเดี๋ยวมาดูกันนะนี่เลย นี่เห็นปะ <laughs> น้องจิ้งจอกจะไม่ทำงานนะครับแกก็จะนอนเล่นอยู่ตรงนี้แหละนะครับนี่เลยแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นกระจกนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาเปิดดูก่อนนะถ้าเปิดแล้วน้องจิ้งจอกก็จะตื่นนะนี่เลย <laughs> แบบนี้ก็มีด้วยนะครับหรือว่าอาจจะอยู่ในร่มก็ได้นะแกก็รู้สึกง่วงทันทีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกระจกล่ะเดี๋ยวมาเช็คดูนะครับถ้าเป็นกระจกน้องจิ้งจอกจะหลับหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันฟึบก็ให้ นี่ถ้าเป็นกระจกก็ไม่หลับนะนี่ลองดูแล้วกันนะครับถ้าใครไม่อยากจะให้ด้านบนนี่มันโล่งๆเนาะก็ลองใช้กระจกในการปิดด้านบนได้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีรอบ2นะครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHZ ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHZ นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม